ก็สวัสดีครับผม สาวกสมาชิก ชาว ทีมฟรี Android นะครับผมผมแอดมินเพ็กซ่าอีกแล้วนะครับก็วันนี้ จะ มาสอนนะครับ เเขาเรียกว่าการตัดรูปนะครับโดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Photoshop นะครับจะเป็น ซี เอส ไหนก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ท่าน นะครับผมของผมจะเป็น ซี เอส สอง นะครับหน้าตาจะเก่าหน่อย นะครับแต่ไม่เปลืองทรัพยากรนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสอนตัดรูปแบบง่ายๆก่อนเลยเอาแบบง่ายๆง่ายที่สุดนะครับผม ก็อย่างแรกที่ท่านต้องมีนะครับรูปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัดรูปแบบ ที่พื้นหลังเป็นสีแบบนี้ นะครับผมพื้นหลังเป็นสีแบบนี้กับ ที่พื้นหลังแบบเป็นขาวๆหรือเป็นสีล้วนนะครับ มันแตกต่างกันตรงไหนมันง่ายมันยากกันขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ ก็อย่างแรกต้องมีรูปที่ท่านต้องเตรียมไว้นะครับแล้วก็โปรแกรมเนาะ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมแนะนำ เป็นแบบนี้ ให้ท่านเปิดไฟล์นะครับเลือกเลือก new มา แล้วก็ หาพวกไอ้ตรง Present นะครับก็หาเป็นขนาดกระดาษ เราใช้เป็น เอ สาม ก็ได้นะครับก็เป็นใหญ่ๆเลยนะครับหรือว่าจะกำหนดขนาดเองก็ได้ นะครับนี่ก็แล้วแต่ท่านเนาะ ลองเป็น เอ สาม แล้วกัน แล้วก็ตรง background นะครับให้มันเป็น transparent นะครับมันจะได้ดูว่า ตัดออกมาแล้วมันจะเป็น ใสๆแบบนี้นะครับ คือที่ที่ ให้ทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งคือเวลาเราเซฟไปเนี่ย เวลาเราจะเรียกใช้งานอีกทีเราไม่ต้องไปหาไม่ไม่ต้องไปหาอีกแล้วนะครับก็คือ มาเอาตรงนี้เลยแล้วก็โยนใส่โยนใส่โยนใส่นะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับจากที่ พื้นหลังแบบ เป็นสีล้วนนะครับผม วิธีง่ายๆเลยอย่างแรกนะครับท่านไปที่ ตรงนี้เลย เนาะ ตรง eraser tool นะครับผมที่มันเป็นรูปยางลบนะครับอยู่ตรงซ้ายมือตรงแถบข้างๆนี้นะครับผม ถ้าเป็น eraser tool เนี่ยถ้ากดไปหนึ่งทีนะครับ เวลาลบสังเกต สังเกตว่าเวลาลบนะครับ เห็นไหมครับ ลบถ้าสมมุติเราพลาดไปหน่อยเนี่ย กินเนื้ออ่าสวยเลยนะครับผมให้ท่านคลิกขวาตรงที่ยางลบหนึ่งทีนะครับผม แล้วเลือกที่ Magic Eraser Tool นะครับผมตรงนี้ แล้วท่านก็คลิก ที่พื้นที่ที่ท่านไม่ต้องการนะครับเอาออกไป อย่างเช่นผมไม่ต้องการขอบข้างนอกนะครับสีขาวๆเนี่ยผมกดทีเดียวเลยปุ๊บ เห็นไหมครับทุกอย่างก็จะหายไปเลย นี่ก็จะเป็นเปล่าๆได้แต่โลโก้เปล่าๆมานะครับแบบนี้ท่านจะเซฟแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมหรือว่าแต่ผมเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งคือ มันง่ายเวลาเราจะใช้อีกทีเราก็แค่โยงมาใส่โยงมาใส่อ่า นะครับ พื้นหลังสีล้วนจบไปแล้วง่ายไหมครับผมสำหรับโปรแกรม Photoshop นะครับ ส่วนอีกอันนึง อันนี้จะยากหน่อยนึงนะครับผม ต้องใช้เวลา สำหรับ รูปที่พื้นหลัง เป็นไม่เป็นสีเดียวกันนะครับเดี๋ยวลองมาลองใช้ตัว ยางลบนะครับผมที่เป็น Magic Eraser Tool นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน แล้วดูผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ เห็นไหมครับ ว่า มันมันก็อย่างเงี้ยครับอย่างที่ท่านเห็นมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แล้ว เวลาเราไปทำไอคอนนะครับ ขอบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงขอบขอบเนี่ยครับที่แตกๆนะครับ มัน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  มันไม่มันมันออกมาชัดเลยครับเวลาเราไปดูในไอคอนนะครับว่า มันเป็นหยักไม่สวยนะครับผม วิธีทำวิธีตัดรูปแบบที่เป็นพื้นหลังแบบเป็นสีสีแบบนี้นะครับผม ที่เป็นแบบว่าสีคนละสีกันหรือว่าพื้นหลังเป็นรูปอย่างอื่นนะครับผมเราจะตัดแค่คนออกมา ใช้ ตัวนี้นะครับผม มุมซ้ายนี่เลยนะครับผมที่มีชื่อว่า Lasso Tool นะครับผมที่มันจะเป็นรูปแบบ ถ้าตอนมาเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือน จุดๆเป็นวงกลมนะครับผมเป็นวงกลมแบบนี้นะครับผม ในที่นี้ เราใช้ Polygonal Lasso Tool ครับผมเป็นอันที่สองที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับผมถ้าเป็นอันกลมๆเนี่ยมันจะใช้มือลากนะครับมันมันจะยาก นะครับให้ใช้ตรงนี้นะครับให้เป็นเปลี่ยนเป็นคลิกขวาเป็นหนึ่งทีนะครับเปลี่ยนให้เป็น Polygonal Lasso Tool นะครับผม แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อย่างแรกก็คือให้กำหนดจุด เริ่มต้นก่อนนะครับผม โดยการซูมเข้าไปก่อนนะครับ กำหนดจุดเริ่มต้นนะครับผม อย่างเช่นผมจะเริ่มจากหัวไหล่ซ้ายนะครับหรือหรือท่านจะเริ่มจากตรงคอตรงไหนก็ได้นะครับผม เริ่มจากหัวไหล่ซ้ายนะครับกดคลิกหนึ่งทีครับผม แล้วตัว มันจะขึ้นเป็นรูปวงมันจะขึ้นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเส้นตรงนะครับถ้าสมมุติเจอจังหวะโค้งอ่ะค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบ นะครับแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเอาไปทำไอคอน ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เอา เอาแค่พอ ให้มันรู้ว่าตัดเป็นคนไปแล้วนะครับผม แล้วก็คลิกไปนะครับลากก็คลิกไปลากแล้วก็คลิกไป ไม่ต้องไปสนใจนะครับถ้ามันโค้งเยอะๆแล้วก็ ให้มันชิดๆมาหน่อยนึงคลิกนะครับ คลิกหนึ่งทีคลิกนะครับคลิกไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปใส่ใจว่าเออมันล้นมันอะไรนะครับเดี๋ยว เราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นนะครับเพราะมันเป็นไอคอนมันเล็กมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับ นะครับผม ถ้าท่านต้องการให้เป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้ยาวๆนี้เพราะบางครั้งมือมันอาจจะเอียงไปหน่อยอย่างนี้นะครับ ให้กดชิปค้างไว้นะครับผม แล้วมันจะไหลมา เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วกดหนึ่งทีตึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับ เรากดไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย ไปเรื่อย แล้วพอใกล้ถึงจุดไอ้ตรง บรรจบนะครับผม ให้ ให้ไปใกล้ใกล้ใกล้เส้นแรกที่สุดนะครับ แล้วมี สัญลักษณ์วงกลมเห็นไหมครับ เล็กๆอ่ามันจะมีเป็นสัญลักษณ์วงกลมเล็กๆอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็กดไปเลยนะครับหนึ่งทีปุ๊บก็จะได้เป็น เป็นเหมือนอ่าเป็นเส้นประบางๆนะครับผม รอบๆแบบนี้ อ่าถ้าอย่าง แบบนี้นะครับผมแล้วก็ เอ้ยเนี่ยตรงไหล่ไอ้ตรงช่องว่างระหว่างแขนตรงนี้ทำยังไงเหมือนเดิมครับ เลือกที่อ่า poly จำชื่อไม่ค่อยได้ Polygonal Lasso Tool นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมแล้วกด Alternate นะครับ ปุ่ม Alt ครับผมกดค้างไว้หนึ่งทีนะครับผม มันจะเห็นไหมครับ มันจะเป็นเครื่องหมายลบ อ่า ก็กดเป็นหนึ่งทีครับ เหมือนเดิมแล้วก็ ลากไอ้ตรงที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ แบบนี้นะครับผม <coughs> แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันถ้ามันเล็กมากก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ อ่าพอเสร็จแล้วนะครับผม ให้ท่านนะครับ กด เลือกที่ตรงนี้นะครับ move tool นะครับผมที่เป็นลูกศรนะครับผมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ มาคลิกซ้ายค้างไว้นะครับที่รูป กดไปเลยครับอ่าแล้วก็ลากมาครับ ลากมาในส่วนของช่องว่างที่เราต้องการแบบนี้นะครับ ท่านก็จะได้รูปนักเตะ หรือรูปที่ท่านตัดออกมาแบบนี้นะครับผม อ่า ซูมดูกันนะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะได้รูปเป็นรูปนักเตะนะครับผม แบบนี้นะครับผมนะก็สามารถเอาไปใช้งานได้หลายๆแบบนะครับผม ส่วนถ้าท่านไหน ต้องการ เดี๋ยว ผมจะสอนเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับผม สอนเทคนิค ต้องทำสีพื้นดำก่อนเนาะ นี่ผมจะสอนเทคนิค ในตัวเลยเลยกันคลิปมันสั้นไปเนาะเก้านาทีเอง จะสอนเทคนิคเกี่ยวกับทำให้มันเป็น ไอคอนเรืองแสงนะครับเห็นที่เขาบอกโอ้ยไอคอนเรืองแสงมีขอบเรืองแสงนะครับผม ก็ไม่ยากเลยครับ ให้ท่านนะครับผม เลือกที่ ตัว ตัว move tool นะครับผมตัวที่เป็นลูกศรชี้นะครับผม แล้วก็ คลิกขวาที่ คลิกขวาที่รูปนักเตะนะครับเลือกอันแรกนะครับมันจะเป็นของนักเตะนะครับผม เนี่ยก็จะขยับได้แต่ถ้าสมมุติเราไปเลือกผิดเนี่ยเป็นอัน layer หนึ่งเนี่ยสมมติ layer หนึ่งหรือ layer ศูนย์เนี่ยจะเป็น background หรือพื้นหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เห็นไหมครับมันจะเป็น background หรือพื้นหลังแบบนี้นะครับผม นะครับ ถ้าเป็น layer หนึ่งหรือ layer ศูนย์จะเป็น background หรือพื้นหลังนะครับ เราต้องการแค่ชิ้นงานนะครับก็ใช้อันบนไป วันนี้เมาส์ไม่ค่อยดี นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มันจะเราจะรู้ว่าอ่ามันเป็น layer สาม สังเกตแบบนี้นะครับมันจะเป็นขึ้น highlight highlight สีฟ้านะครับผม ให้คลิกขวาที่ layer ตรงนี้นะครับฝั่งขวามือนี้เลย เลือกที่ Blending Option นะครับผม อ่า แล้วก็ เลือกที่ Outer Glow นะครับผมตรงนี้นะ ท่านก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นเรืองแสงนิดๆนะครับเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ปรับขนาดเอาแบบนี้นะครับผม จะแบบนี้ก็ได้หรือตรงไหนมันมันจะมีวิธีปรับของมันอยู่นะครับว่า อ่าลองลองงมงมหาดูนะครับผมแรงก็เหมือนแรงคือความเข้มของสีมันนะครับว่า แรงเราต้องการเยอะขนาดไหนนะครับผม ผมส่วนมากจะแรงอยู่ประมาณสักนะครับหกสิบ กำลังสวยนะครับแล้วก็ไอ้ตรง contour นะครับ contour เนี่ยให้ปรับเป็นโค้งๆแบบนี้ มันจะสวยครับ นะแบบนี้นะครับผม อ่า แบบนี้หรือถ้าถ้าใครไม่ชอบก็ ปรับเป็นแบบหยักๆไอ้เรียบๆเหมือนเดิมนี้ก็ได้นะครับแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า นะครับผมแล้วก็ตีแรงไปสัก ร้อยหนึ่งนะครับผมไซส์ก็ค่อยๆลดมานะครับลองก็ไล่ๆปรับดูนะครับมันก็จะมี <coughs> อันนี้ของมันนะครับผมลองแล้วมั่วๆปรับดูนะครับผมก็ใช้ประมาณนี้แหละครับ คนก็จะเรืองแสงมันเรืองแสงนะครับ glow in the dark กันไป นะครับมา เพิ่มสีเขียวอะไรเงี้ยครับก็วิธีปรับสีก็คือตรงนี้นะครับคลิกไปหนึ่งที แล้วก็ไล่หาเฉดสีที่เราต้องการนะครับผม แบบนี้นะครับ เป็นสีเหลืองก็ได้ หรือจะเป็นสีส้มๆก็ได้นะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็ เห็นมีคนถามกันนะครับ ตรง ที่บอกว่าเป็นไอคอน แบบ เวลาแบบไม่กดพี่มัน <coughs> สีมันจางๆอ่ะพี่เหมือนที่พี่ทำครับอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวๆที่เป็น ตัวของ tab bar ในทีมไลน์นะครับผม แบบนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองแบบ เร็วๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีผมไม่ได้ทำไว้เมื่อกี้ลืม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเป็นโอโลโก้ยาวๆนะครับผม โอโลโก้สั้นๆจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แบบนี้นะครับผมที่ มีคนถามกันมาว่า ไอตอนกดนะครับพี่ มัน แบบนี้ครับ ตอนกดแล้วสีไอตอนไม่กดอะสีมันจางๆ ตอนไม่กดสีมันจางๆนะครับแต่ทำไมตอนกด ตอนเลือกแล้วสีมันมาเต็มแบบนี้นะครับผมวิธีทำนะครับก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับเลือก layer นะครับผมแล้วมาที่ตรงนี้นะครับ ปรับตรง opacity นะครับ ให้มันต่ำๆนะครับสักห้าสิบก็ได้หรือว่าจะ สามสิบก็ได้นะครับแต่ผมกลัวจะไม่เห็นเอาสัก ห้าสิบครับกำลังดี ห้าสิบ ห้าสิบสองอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็เซฟไปนะครับผม แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็เซฟแบบ เต็มแบบนี้นะครับผม ก็จะทำให้เวลาเราเลื่อนเลื่อนรูปมาแล้วเนี่ย มันจะเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆนะครับผมไปลองเล่นดูกันนะครับผม ก็ วันนี้ สอนไปสามอย่างเลยนะครับผม ตัดรูปนะครับผมแล้วก็ ทำเป็นเหมือนไอคอนเรืองแสงนะครับผมแล้วก็ ทำเป็นเอฟเฟกต์เรื่องของ ทำให้รูปโปร่งแสงขึ้นนะครับผมก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับจากแอดมินเปียกนะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอจบคลิปสอนเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามผลงานของผมโดยมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับผม